วันนี้ก็จะ เอาสกุชชี่ไปแช่เย็นนะก็ไปแถวนี้ เห็นไหมเพราะว่าแช่ทีเดียวพอนะ จะได้คัดเลือกไปเฉยๆ ตั้ง มันยังตั้งไม่ได้เลยอะ แบบ น้องใส่ถุงนะ อันแรกเป็นขนมปังแผ่น ตั้งได้นะคะ เรายังไม่บอกราคานะเดี๋ยวถามมาได้ น่ารักไหม รูปนี้คุมะช่วยกดไลค์ด้วยนะคะถ้าไม่เข้าใจก็เขียนลงด้านล่างเลย กดไลค์ด้วยนะ อันต่อไปก็จะเป็นขนมปังแผ่นเหมือนกันนะคะ นี่เป็นรูปยิ้ม น่ารักมากสนใจซื้อได้เลยนะคะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะให้เยอะๆเลยนะคะคนที่ดู แล้วเราจะช่วยกดไลค์ตามด้วยนะคะ ต่อไป เป็นนะคะ แพนด้าบานผู้หญิงสโล ช่วยกดไลค์ให้ด้วย อยากสั่งซื้อก็เขียนลงด้านล่างเลยนะคะหรือบอกที่อยู่ บอกว่าซื้อที่ไหนหรือว่าอะไรบอกได้นะคะ ต่อไปก็เป็นแพนด้าบานเหมือนกัน ตัวผู้ชาย นะไม่แลบลิ้นนะคะ น่ารักมาก ถ้าเกิดมีเพิ่มอีกแล้วจะสั่งซื้อให้ด้วยนะคะจะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็น่าจะแค่นี้พอเนาะ ไปแค่นี้พอ แล้วเอาอีกก็ได้นะที่เกิดมาคือเอาอีก ก็ตัดสินใจแล้วว่าเอาแค่นี้นะเดี๋ยวเราไปตู้เย็นกันเลย เย้ เดี๋ยวขอ นี่กันนะ ไปตั้งกล้องก่อน แป๊บนึง เราจะใส่ทีละอัน โอเค เรารออีกประมาณ60 วิ แล้วเราก็จะต่ออีก1 นาทีนะคะก็รอกันเลย แล้วก็หลังจากนั้นเรามาเล่นอะไรกันก่อน นะเป็นสกุชชี่น่ารักมาก สนใจสั่งซื้อได้นะคะ สั่งทำได้นี่สกุชชี่ สโล เนี่ยเป็นแฮกเกอร์แต่กดไม่ได้อะค่ะกดไม่ได้ ประมาณ1วินะเราจะนับกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60แล้วก็รออีกตรงนี้มันจะมีเข็มข้างล่างนะเราจะรออีกประมาณอีก60ช่วยกดไลค์ด้วยนะ คลิปอาจจะยาวไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอโทษด้วยนะ เพราะมันมีเสียงเยอะ แล้วเพิ่งไปอาบน้ำมา ได้แล้ว 4 3 2 1หมดเวลา รีบกันเลยนะคะ เราไปดูกันเลย โอเค มันจะสโลว์ขนาดไหนไปดูความสโลว์ของมันกันเลย ก็อันนี้นะแพนด้าบัน สโลว์ สโลว์กว่าเดิมอีกนะ หอมคุณภาพดีด้วยช่วยกดไลค์ด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะ อะไรก็ไม่รู้อะขนมปัง นะสโลว์กว่าเดิม นิ่มนะนิ่มกว่าเดิมนี่ก็เหมือนกัน นิ่มบางครั้งก็สโลว์ อันสุดท้ายอันนี้สโลว์มากด้วย นี่ ก็สำหรับนี้ก็หมดแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ ไม่เข้าใจก็เขียนข้างด้านล่างเลยกันนะคะ